และนี่คือ Dangerous Queen คนโปรดของ Queen Final Episode ค่ะ Welcome to our day. อื้อหือช่วงเวลานี้นะคะ ให้ทุกคนซาบซึ้งกับบรรยากาศกันสักครู่หนึ่งนะคะ Dangerous Queen Final EP Welcome to Our Day ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือส่งกำลังใจให้หน่อยค่ะ TK เหนือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบไหม
How do you feel? 你们开心吗？
ทุกคนเซอร์ไพรส์ไหมคะ หรือว่าทุกคนแกล้งทำเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหรอคะ ดีแล้วเก็บความลับกันเก่ง ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ EP 8 ขอซาวเสียงนิดนึงสนุกไหมคะ
อืม
อุ้ยเป็นไงคะ อุ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็เรื่องของเราก็ยังไม่จบแค่นี้ เรื่องของเราสองคนก็ยังจะดำเนินต่อไปนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนก็มาก็น่าจะแบบรู้อยู่แล้วเนอะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ก็ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีแก่ทุกคนด้วย
เอ้ย บรรยากาศเหมือนอยู่ในงานแต่งงาน ตอนนี้ด้านล่างเริ่มสัมภาษณ์แล้วนะคะ ปกติไปงานแต่งงานนี่แขกเขาจะเขินๆนะ แต่ว่ารู้สึกแขกงานนี้คือแบบว่าเต็มที่มากนะคะ ทำไรขิง โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้สองท่านทักทายทุกคนนิดนึงนะคะ เหมือนในงานแต่งงานแบบนี้ดีไหม เหมือนแบบว่าให้ทักทายเกียรติผู้มีแขก เอ้ย แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ Could you please say hi to everyone that traveling along around the world? Say hi นิดนึงค่ะ เป็นภาษาอะไรดี เริ่มต้น
ภาษาไทยดีกว่าจ้า
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมกันส่งตัวละคร
ส่งกำลังใจส่งกำลังใจ
ส่ง
ส่ง
กำลัง
คุณควีนและน้องเอฟกลับสู่นิยายไปด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ เราตื่นเต้นมากๆหนูอ่ะจะเซอร์ไพรส์ทุกคนแต่หนูว่าตื่นเต้นมากๆหนูแอบหลบอยู่ข้างบนตื่นเต้นมากๆ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบในเซอร์ไพรส์ครั้งนี้นะ
ชอบไหม อยากรู้ไหมว่าหัวใจของ TK เต้นเป็นจังหวะแบบไหน Do you wanna know like how she feel right now? Oh, her heartbeat, yeah, so fast. เอออันนี้คือเต้นเป็นจังหวะนะคะ ก็อยากเห็นของน้องด้วยเหรอโอ้ยโอเค ได้ อ่ะ ดูหัวใจเต้น So she said she very exciting for today. <laughs> So สำหรับงานแต่งวันนี้นอกจากทุกคนบนเวทีจะตื่นเต้นแล้ว ด้านล่าง How do you feel? Are you happy? แล้วหัวใจของทุกคนเต้นเป็นยังไงคะ How your heart beat fast? ไหนขอดูหน่อยค่ะทำพร้อมกัน 3 2 1 เออเออเออพอดีไม่มีดนตรีนะคะ ก็เลยอาจจะแบบว่า เนาะถ้ามีเพลงนี้จะสนุกกว่านี้อีกนะคะอ่ะสองท่านนะคะ ก็ต้องบอกว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ มีอะไรอยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้บ้างคะ
ค่ะก็ไม่รู้จะต้องพูดอีกกี่ครั้งก็ต้องยังไงก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีครอบครัวชาวเดอร์ทุกๆคน ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้จริงๆ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะแบบว่าจากอยู่ที่ใกล้หรือที่ไกล inter fan หรือว่าคนไทยอย่างพวกเราด้วยกันก็ต้องขอบคุณจริงๆ ก็ Thank you so much for all inter fans who travel here for today. We just feel so thankful and grateful for all your support, all your love that you guys gave us. And yeah, that's all I have to say, because if there's no you guys, there were never gonna be us here standing here and looking these views. You can't imagine how it feels like just to be looking at this view is มันปลื้มใจมาก คือไม่ได้อยากจะร้องไห้ เพราะว่าปกติจะเป็นคนที่จะนิ่งที่สุดใช่ไหม แต่อยู่บนนู้นอะเดี๋ยวก็จะร้องไห้เหมือนกัน ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย อ้าวตายแล้ว ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะก็ ลืมเลยว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้ อ่ะ เอาใหม่เลยเหรอคะรู้สึกว่าเมื่อกี้พูดยาวมากเลยจำไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาจากใจเนาะไม่ใช่สคริปต์ ทางนี้โอเคหรือยังคะ โอเคเนาะ
ทีเคมีอะไรอยากพูดไหมคะ แค่หายใจ
หนูอยากจะขอบคุณทุกคน
อื
มากๆเลยนะคะ
ม
ทั้ง ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทีมพี่ๆนักแสดงผู้กำกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวแตงกวาด้วยนะคะ ที่ทุกคนเต็มที่แล้วก็คอย support พวกเรามาโดยตลอด คือ ทุก ทุกๆคนสำคัญกับ ซีรีส์เรื่องนี้และชีวิตของหนูมากๆ ขอบคุณที่ได้มารักกันนะคะ
Thank you, thank you so much. Thank you for all your Thai support from everyone that to be here together, all the family member in the fan and also Thai fan. Thank you so much. และช่วงนี้นะคะสำหรับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้เพื่อให้สองสาวเนี่ยได้มอบความสุขกับพวกเราต่อนะคะ ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะแฮชแท็กนะคะให้สองสาว TK เหนือได้เข้าไปส่องโซเชียลมีเดียของทุกคน กดไลค์กดคอมเมนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นเรื่องราวภาพแห่งความทรงจำของงานในวันนี้นะคะแฮชแท็กนะคะ Final EP คนโปรดของ Queen คนโปรดของ Queen นะคะ Final EP คนโปรดของ Queen และสามารถใส่ tagline หรือว่า headline ได้คือ Welcome to our day TK เหนือนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ช่วงเวลานี้ค่ะต้องบอกว่าซีรีส์ยังมีบุคคลสำคัญอีกมากมาย ซึ่งวันนี้เราอยากต้อนรับครอบครัว Dangerous Queen ไปด้วยกันทุกคนพร้อมไหมคะ Are you ready?